ปฏิทินหลวงปู่สวงให้โชคตลอดทั้งปี งวดที่แล้วให้ลูกให้หลานรวยมาแล้ว สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปฏิทิน ถือว่าปฏิทินดังเลยนะฮะของหลวงปู่สวงนะฮะวัดไผ่พัฒนา อยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะฮะซึ่งท่านก็เป็นนะครับ องค์นะครับที่ชาวบ้านตั้งให้ว่าเป็นองค์เทวดาเดินดินนะฮะ เพราะเวลาท่านนะครับไปบิณฑบาตท่านจะไม่รับปัจจัยเป็นเงินนะฮะท่านผู้ชม ก็แค่เป็นอาหารเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวหนูจะพามาทบทวนนะฮะในงวดวันที่ 16 นะครับกันยายน 2564 นะฮะที่ผ่านมานะฮะ ก็ถือว่าถ้าแปลแม่น ก็ถือว่าได้โชคกันไปเลยทีเดียวนะฮะแต่สำหรับของหนูนะฮะผลงานที่หนูเอามานะครับให้ทุกท่านได้ชมนะครับก็ถือว่า จับเรียงดีๆก็ถือว่ามีโชคนะครับ ก็ถือว่าเข้านะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะตามนี้เลยนะฮะที่ผู้ชม ตามที่หนูนะครับ ทำภาพนะครับแล้วก็ ไฮไลท์สีแดงไว้เลยนะครับท่านผู้ชม เอาละฮะมาดูนะครับที่ วัดไผ่พัฒนานะฮะก็จะมี องค์นะครับของหลวงปู่จำลองนะฮะที่ ประดิษฐ์ไว้รอบวัดเลยนะฮะเพื่อเป็นการสิริมงคลนะครับเพื่อให้ประชาชนหรือลูกศิษย์ลูกหานะฮะได้กราบไหว้ นะครับที่นั่นเลยนะฮะ แล้วก็นะครับเป็นสรีระของท่านนะครับก็อยู่ที่นั่นนะครับ ถ้าโควิดจางหรืออย่างไรนะครับก็มีโอกาสก็ เชิญไปเที่ยวที่นั่นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละฮะมาดูในส่วนของไฮไลท์ที่สำคัญนะครับไฮไลท์ที่สำคัญกันเลยนะครับก็คือนะครับ งวดนี้นะฮะก็คืองวดที่1ตุลาคม 2564 นะฮะตัวนี้หนูจะแปลตรงงวดนะฮะถ้าข้ามงวดเดี๋ยวไปติดตามในคลิปวิดีโอหน้านะฮะ ก็สั่นกระดิ่งไว้รอกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละฮะตามที่หนูมองเห็นนะฮะตามนี้เลยนะครับหนูมองเห็นนะครับ เหมือนกับอักขระตัวแรกนะฮะก็เป็น2นะฮะแล้วก็เป็น3แล้วก็เป็น6นะฮะ จากนั้นนะฮะหนูก็จับสลับนะครับออกมาเป็น6 3 2นะฮะ หรือนะครับจะมองดูดีๆนะครับอีกอย่างนะฮะก็จะเป็นเหมือนกับ0นะครับข้างบนนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับแล้วก็ตรงกลางนะครับก็เป็น3แล้วก็0นะฮะ ก็จะสรุปได้ดังนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วน